สาวแทบอาเจียนหลังซื้อข้าวไข่เจียวรถเข็นแต่กลับเจอแจ็คพอตมาเป็นกระจุกต้องบอกเลยว่ากลายเป็นโพสต์ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเมื่อได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งเป็นสาวคนหนึ่งซื้อข้าวไข่เจียวที่ร้านขายรถเข็นแต่กลับเจอแจ็คพอตชวนสยองนั่นคือเส้นผมเป็นกระจุกอยู่ในไข่เจียวพร้อมระบุข้อความว่าร้านซอยศาลาแดงเป็นร้านรถเข็นนานๆจะซื้อกินที่ไม่เคยเจอรอบนี้แจ็คพอตมากมาเป็นกระจุกเลยจ้าไม่คิดว่าจะสกปรกขนาดนี้และตัวเองต้องเจออะไรแบบนี้คงไม่กล้ากินร้านนี้อีกแล้วชาวออฟฟิศทั้งหลายน่าจะคุ้นๆกับร้านนี้กันแม่ค้าเสียงดังๆขายอยู่ต้นซอยเลยซึ่งหลังจากที่ได้มีการโพสต์ออกมาแล้วก็ได้มีชาวเน็ตแห่กันเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะเช่นน่าจะนั่งเตรียมผักกับวัตถุดิบที่พื้นพวกเศษผลเศษขนและอื่นๆก็ปลิวตามพื้นอาจจะกองรวมกันแล้วจังหวะติดเสื้อหรือลุกเดินไปมาคงลงไปอยู่ในผักต่อให้ล้างก็ไม่ช่วยของเราปกติเจอผมเส้นเดียวเราหยิบออกฟื้นกินต่อได้แต่อันนี้เป็นกระจุกตอนนี้จะอ้วกอ่ะยังโชคดีที่ลักษณะเส้นผมค่ะตอนตีไข่แม่ค้าจะไม่เห็นเลยหรอคะเป็นกระจุกซะขนาดนี้นี่เป็นเหตุผลที่พยายามทำอาหารกินเองโดยเฉพาะพวกยำสลัดน้ำพริกผักสดต่างๆไม่อยากนึกสภาพผมคนขายทำงานแถวนั้นด้วยร้านไหนอ่ะกลัวมากนี่คือเหตุผลที่เราชอบห่อข้าวและทำกับข้าวกินเองเกินไปมากเกินสกปรกแว่นต้องเข้าแม่ค้าแล้วล่ะค่ะลวงเยอะขนาดนี้แม่ค้าไม่เห็นได้ยังไงเป็นต้น